ผมอยากฝากพวกเรานะครับ เราลองถามตัวเองว่าวันนี้เรามีเวลาไหม ถ้าวันนี้เราไม่มีเวลา ผมว่างานนั้นเราเดินมาผิดทาง ถามว่าวันนี้เราทำงานนี้เรามีความสุขไหม ถ้าเราไม่สุขผมบอกเลยครับ งานนั้นไม่ใช่ และเราทำแล้ว เราได้รายได้กลับมาไหม ถ้ามันงานที่ดีมันต้องมีรายได้ return กลับ แต่ถ้ามันไม่มีรายได้กลับมาแสดงว่างานนั้นไม่ได้เรื่อง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาหลาย ๆ องค์ประกอบมาวิเคราะห์ แต่ทั้งหมดทั้งมวล ผมอยากฝากพวกเราเตือนสติตัวเองนะครับ งานใดก็แล้วแต่ ขอเป็นงานที่อย่าทำร้ายร่างกายเรา อย่าสร้างความเครียดให้กับเรา มันจะมีประโยชน์อะไรครับ ถ้าร่างกายเราสึกหรออย่างหนักหน่วง มันจะมีประโยชน์อะไรครับ ถ้างานนั้นสร้างความเคร่งเครียดให้กับเรา สู้เราไม่ทำดีกว่าไหมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมานะศรีจันทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศด้านหลังของผม ผมได้เกี่ยวข้าวบริเวณนี้ออก และผมก็ได้ติดตั้งกระชังปลาเพื่อที่จะพัฒนาสู่การเลี้ยงปลาเต็มรูปแบบนะครับ วิถีชีวิตของคนเกษตรกร ก็ต้องหาทุกวิถีทางในการที่จะสร้างรายได้จากอาชีพเกษตร สำหรับวันนี้นะครับ มีท่านผู้ชมอยากที่จะให้ผมช่วยให้แนวคิดช่วยให้มุมมอง ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง การที่คุณหมอเจอปัญหาชีวิต เจออุปสรรคในการทำงาน เจอความผิดพลาดความผิดหวังในการทำงาน คุณหมอมีแรงบันดาลใจอย่างไร และคุณหมอ คิดแบบไหนในการที่ก้าวข้ามปัญหาต่างๆ ผมเชื่อว่าวันนี้ เวลาที่หลายๆ คนเจอปัญหา หลายๆ คนไม่สามารถที่จะหาทางออกให้กับตัวเองได้ หลายๆ คนไม่สามารถที่จะ คิดหรือว่า เปลี่ยนจากวิกฤตนั้นเป็นโอกาส ผมอยากจะเอาประสบการณ์ผมมาเล่าท่านผู้ชมฟังนะครับ เวลาที่พวกเราเจอปัญหา สิ่งแรกที่พวกเราจะกลัวก็คือเราจะกลัวอุปสรรค กลัว สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาทับถมเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราขาดรายได้ การที่เราจะต้องเปลี่ยนอาชีพ หรือการที่เราจะต้องถูก เยาะเย้ยถากถาง แต่ผมอยากจะบอกพวกเราครับว่าคนที่จะทำให้เรากลับมายืนใหม่ได้มันก็คือตัวเรา เพราะฉะนั้นตัวเราจะต้องมีความมั่นใจและยึดมั่นในสิ่งที่เราทำผมยึดมาตลอดนะครับเวลาที่ผมเจอวิกฤตหรือเจอปัญหาชีวิต ผมถามตัวเองเสมอว่าสิ่งที่ผมทำลงไป มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่มันเป็นสิ่งที่ผมทำด้วยความสุจริตใจ มันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คดโกงใครใช่ไหมมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครใช่ไหม ถ้าผมทำด้วยความ สามารถ ถ้าผมทำมันด้วยความเต็มที่แล้วผมผิดพลาดผมพร้อมที่จะรับความผิดหวังครับ วันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองกลับไปสำรวจงานที่เราทำถามตัวเองว่างานนั้นไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ผิดศีลธรรมจรรยาบรรณใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานนั้นซึ่งเป็นงานที่สุจริตและเราทำเต็มที่แล้วถึงแม้จะผิดหวังผิดพลาด ไม่ต้องเสียใจครับเพราะทุกคนสามารถผิดพลาดผิดหวังได้ตลอดเหมือนเช่นเดียวกับเรา เมื่อผมเจอปัญหาแล้ว หลังจากที่ผมผิดพลาด ถามว่าคนเราก็ต้องกลับมาวิเคราะห์ตัวเอง ผมกลับมามองนะครับว่าสิ่งที่ผมผิดพลาดในประเด็นไหน ผมเคยประสบความสำเร็จในการรับราชการ ผมเคยประสบความสำเร็จในการทำบริษัทเครื่องมือแพทย์ แต่ถามว่าในระหว่างเส้นทางที่ผมรับราชการผมเจอปัญหาและอุปสรรคไหมผมเจอเหมือนกันครับผมเจอปัญหาในวันที่ผมทำเครื่องมือแพทย์ไหมผมเจอเหมือนกันครับ แต่ทำไมผมไม่ท้อล่ะครับ เพราะผมมีเป้าหมาย วันที่ผมรับราชการผมต้องการที่จะพัฒนาโรงพยาบาลให้เป็นที่พึ่งของประชาชน ผมต้องการทำให้ระบบการตรวจวิเคราะห์มันมีมาตรฐาน เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ผมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ผมไม่เคยยอมแพ้ต่อเสียง ค่อนแคะถากถางผม วันที่ผมมาทำเครื่องมือแพทย์ ผมต้องการที่จะ เอาสินค้าที่ผมนำเข้ามาออกไปจำหน่ายให้ลูกค้าได้ลองใช้ได้ทดสอบ และผมก็ไม่เคยยอมแพ้ในการที่จะพัฒนา และผมก็สามารถที่จะเดินไปตรงนั้นได้ วันที่ผมมาทำโคกหนองนา ผมเล่าให้ท่านผู้ชมได้เห็นหลายๆคลิปว่าผมเจอปัญหาและอุปสรรคมาเยอะแยะ ผมเลี้ยงสัตว์สัตว์ผมล้มหายตายจากผมปลูกต้นไม้ต้นไม้ผมตายผม เลี้ยงปลาน้ำท่วม น้ำ มาจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆมันมีตลอด แต่ถามว่าผมผ่านตรงนั้นไปได้อย่างไร เพราะผมเอาบทเรียนในอดีตมาบอกตัวเองครับว่า ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ ชีวิตคนเราตราบใดที่ยังมีลมหายใจมันจะมีปัญหาให้เราแก้ตลอดเวลา ถ้าเรายอมรับว่าปัญหามันเข้ามา ก็เหมือนกับสิ่งที่เราจะต้อง แก้ไขมันเป็นบททดสอบเรา แต่ถ้าเรากังวล เราบอกเสมอว่าทำไมมันมีปัญหาอีกแล้วทำไมมันมีปัญหาอีกแล้ว ตราบใดที่เรายังเป็นคนอยู่ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ปัญหาจะมาตลอดเวลาครับบอกไม่ได้ว่าจะมาวันไหนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับมันได้เราก็จะไม่กังวล เหมือนกันกับผมครับ ผมดำนาบริเวณนี้ น้ำมันเยอะผมได้ข้าวนิดเดียว ผมเดินลุยน้ำในการเกี่ยวข้าว ถามว่าผมมีความสุขไหมผมมีความสุขที่ผมสามารถที่จะเกี่ยวข้าวในน้ำได้ และผมก็ดีใจที่ผมสามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ ให้มันเป็นการเลี้ยงปลาได้มีกระชังปลามาวางเรียบร้อย เพราะอะไรครับ เพราะเรามีความสุขในการที่เราทำ เพราะเรามองว่าปัญหานั้นมันก็คือแค่ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการกับปัญหานั้นอย่างไร ผมอยากฝากไปถึงทุกๆคนนะครับถามว่าวันนี้ถ้าเรา ไม่มองคนที่เขาประสบความสำเร็จ เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าคนเขาเหล่านั้นเจอปัญหาอะไร การแก้ปัญหาของเรา มันอยู่ที่เราจะแก้แบบไหน ผมเป็นคนหนึ่งที่จะไม่แก้ปัญหาในเส้นทางแบบเดิมๆเพราะผมรู้เลยว่าถ้าแก้แบบเดิมผมก็จะเดินไปในตารางเส้นทางเดิมที่ผมเคยทำมาไม่มีประโยชน์ครับ คนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเส้นทางไม่กล้าที่จะเปลี่ยนรูปแบบ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่กล้าเปลี่ยนรูปแบบ คุณก็จะเจอแต่ปัญหาเดิมๆเจอปัญหาซ้ำๆแล้วคุณ แก้ไขได้ไหมล่ะ แต่ถ้าวันนี้ เราออกจากเส้นทางเดิมซะ มาเดินอยู่เส้นทางใหม่ เราก็จะมาเจอปัญหาใหม่ ปัญหาใหม่เราอาจจะแก้ได้ แล้วเราอาจจะมีความสุขก็ได้ เหมือนกันครับ ผมเลิกการเลี้ยงวัวผมก็มาโฟกัสการเลี้ยงปลาผมก็บอกไม่ได้ว่าการเลี้ยงปลาผมจะเจอปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่ผมก็ต้องบิ้วอารมณ์สนุกกับมัน คนเราต้องมีความสุขในสิ่งที่เราทำถามว่าถ้าเราไม่มีความสุขมันไม่มีประโยชน์ครับ คนส่วนใหญ่เวลาทำงาน ทำเพราะมันคือหน้าที่ทำเพราะมันเคยทำมาแล้วแต่ถามตัวเองว่า ตัวเราครอบครัวเราคนรอบข้างเราเขามีความสุขกับสิ่งที่เราทำไหม เราลองหาจ็อบ ที่ทุกคนสามารถทำและมีความสุขได้ไหม ทำและมันสามารถเกื้อหนุนกันได้ไหม หลายๆคนนะครับมาคอมเมนต์ในคลิปที่ผมบอกว่าผมบอกลาการเลี้ยงวัว บอกว่าตั้งแต่เลี้ยงวัวมาไม่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมลูกเลยลูกเรียนอยู่มหาวิทยาลัย ผมอ่านแล้วผมรู้สึกนะครับไม่ต่างกับชีวิตผมเลย เรามีลูกลูกเรากำลังสดใส ทำไมวันนี้เราไม่เอาเวลาที่จะไปพบปะกับลูกเราไปทานข้าวที่อร่อยอร่อย เราทำไมต้องเอาเวลามาใส่กับอะไรที่มันสร้างปัญหา ผมอยากฝากพวกเรานะครับ เราลองถามตัวเองว่าวันนี้เรามีเวลาไหม ถ้าวันนี้เราไม่มีเวลา ผมว่างานนั้นเราเดินมาผิดทาง ถามว่าวันนี้เราทำงานนี้เรามีความสุขไหม ถ้าเราไม่สุขผมบอกเลยครับ งานนั้นไม่ใช่ และเราทำแล้ว เราได้รายได้กลับมาไหม ถ้ามันงานที่ดีมันต้องมีรายได้ return กลับ แต่ถ้ามันไม่มีรายได้กลับมาแสดงว่างานนั้นไม่ได้เรื่อง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาหลาย ๆ องค์ประกอบมาวิเคราะห์ แต่ทั้งหมดทั้งมวล ผมอยากฝากพวกเราเตือนสติตัวเองนะครับ งานใดก็แล้วแต่ ขอเป็นงานที่อย่าทำร้ายร่างกายเรา อย่าสร้างความเครียดให้กับเรา มันจะมีประโยชน์อะไรครับ ถ้าร่างกายเราสึกหรออย่างหนักหน่วง มันจะมีประโยชน์อะไรครับ ถ้างานนั้นสร้างความเคร่งเครียดให้กับเรา สู้เราไม่ทำดีกว่าไหม เราทำไปเพื่อต้องการเงินกลับมา เงินนั้นไปรักษาตัวเอง รักษาความเครียดตัวเองเหรอ ไปรักษาร่างกายตัวเองที่บอบช้ำเหรอ มันไม่ใช่ครับ แต่วันนี้ถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามคลิปผมมาเสมอ ตั้งแต่คลิปแรกๆ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าช่วงที่ผมทำคลิปใหม่ๆ หน้าตาผมไม่ใช่แบบนี้นะครับ ความผ่องใสผมมองว่ามันเริ่มกลับเข้ามายังผม เพราะผมเริ่มตัดในสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป และผมเริ่มที่จะทำในสิ่งที่มันเห็นผลในสิ่งที่เราเห็นและเรายิ้มได้ มันก็เลยเริ่มที่จะทำให้ผมมีความสุข ผมนอนหลับทุกวันไม่ต้องเคร่งเครียดครับ เพราะผมรู้ว่าสิ่งที่ผมจะตื่นมาตอนเช้าผมจะเจออะไร แต่ถ้าเป็นในอดีต ผมรู้ว่าผมต้องไปทำงานอะไร ไปภารกิจอะไร ซึ่งมันเครียดนะครับ มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เพราะฉะนั้นนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ช่วยให้ท่านผู้ชมได้มีข้อมูล ได้มีกำลังใจในการที่จะคิดในการที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า และผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ